สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยเนาะกับสอนตีลายกับป๊าโจ้นะครับ วันนี้ผมก็เช่นเคยครับ เหมือนต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะก็คือว่าไม่ได้สอนตีลายหรอก แต่ทีนี้จะมาสอนว่าเฮ้ย เวลาเราตีลายสีเยอะๆเนี่ย ถ้ามันผ่านไปสัก100 ปีขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราจะจำได้ไหมว่าเราปักสีอะไรให้กับลูกค้าไหมยี่ห้ออะไรให้กับลูกค้าไปอย่างเงี้ยครับ เราจะจำได้ไหมสมมติมันผ่านไปเวลาผ่านไปไม่ต้องถึง100 ปีหรอก ผ่านไปสัก2 เดือนลูกค้ากลับมาหาเราใหม่ เสร็จแล้วมาบอกว่าช่วยปัก เหมือนเดิมให้หน่อย เราจะจำได้ไหมว่าสีส้มเนี่ยมันเป็นสีส้มเบอร์อะไร แน่นอนอยู่แล้วว่า มันมีสีส้มเนี่ยมันมีหลายเฉดสี สีฟ้า สีมิ้นท์สีเขียว เขียวตองอ่อนอะไรเงี้ย สีดำสีขาวไม่ต้องพูดถึง สีแดงเราก็ใช้สี standard เนาะ ทีนี้พอสีที่มันไม่ใช่ standard ที่มันสีเยอะอย่างเงี้ย เวลาเราตีลายเนี่ย เราจะจำกันได้ยังไงล่ะ ว่าเฮ้ยเรา ใช้สีอะไร ยี่ห้ออะไร เพราะว่าบางที บางท่าน อย่างผมเองต้องยอมรับว่าผมก็ใช้ไหม สองสามยี่ห้อแบรนด์ในการปักเนาะแต่แบรนด์หลักๆของผมเลยที่ใช้มาโดยตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมาก็จะเป็นของมานิล่าซึ่งไหมเขาค่อนข้างที่จะมีความลื่น มีความเหนียวอะไรเงี้ยเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างว่าเนาะไหมดีก็ราคาก็สูงไปตามสภาพเนาะไหมราคาถูกก็สภาพก็ไปตามสภาพของเขาอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้ว เรื่องไหมเนี่ย เอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องไหมเนี่ยมันก็มี คุณสมบัติของตัวเขาเองบางคนอาจจะไม่ได้คำนึงถึงว่า จำเป็นไหมจำเป็นไหมต้องใช้ของถูกของแพงอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าไม่รู้หรอกว่าเราใช้ของถูกของแพงมันก็จริงครับแต่ทีนี้เรารู้อยู่กับใจอะเนาะ อ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า ทีนี้พอเราตีลายเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย สีเทา อย่างเงี้ยครับไม่ใช่สีขาวเราจะรู้ได้ยังไงเอาว่ามันเทาเบอร์อะไรสีดำเงี้ยบางทีมันดำไม่สนิทสีอย่างเงี้ย มันเป็นสีขาวหรือเปล่าวะที่เราปักให้เขาไปไม่มั่นใจอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้เรารับรู้และ อนาคต ที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเราส่งต่อให้ลูกหลานหรือเราไม่สบาย หรือเรามีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างเนาะซึ่งให้ลูกน้องเอาง่ายๆให้ลูกน้องดีกว่าให้ลูกน้องในการเอาไปปักต่อแล้วมันเกิดผ่านไประยะเวลาหนึ่งไม่ต้องถึง100 ปีก็ได้ผ่านไประยะเวลาหนึ่งแล้วเราอยากจะรู้ว่าเราใช้ไหมยี่ห้ออะไรในการปักใช้โค้ดเบอร์อะไรในการปักมันมีวิธีการจดจำยังไง มันคงไม่ใช่การจดจำโดยการเอาสมุดมาจดหรอกมันคงโบราณไปแล้วมันอาจจะถึงเวลาจริงถ้าเกิดสมุดมันหายเปียกฝนปวกกินขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมานานมันจะกลายเป็นคัมภีร์เปล่าๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันยุคสมัยอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว อ่ะมาดูกันว่า ลายอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยที่ตีขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันอาจจะดูแบบว่า feeling หน่อยเนาะ feeling หน่อยในการตีก็นำไปใช้ได้นะครับเนาะก็ คนตีแต่ละคนก็แตกต่างกันไปอะเนาะแล้วแต่อารมณ์ไม่มีผิดถูกนะครับศิลปะมันคือศิลปะในการที่เราเอาไปใช้ลายของเขาจริงๆมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เองแล้วเราก็ใส่อารมณ์ให้กับตัวชิ้นงานเข้าไปอ่ะมาเข้าเรื่องจริงๆง่ายนิดเดียวเองนะครับในการที่จะเอาโค้ดรหัสของตัวใหม่เนี่ยเข้าไปอยู่ ในตัวของชิ้นงาน อันดับแรกเราไปคำว่าที่ว่าไฟล์เนาะที่ไฟล์ตัวนี้ ไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมแล้วเราเลื่อนลงมาตึ๊ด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 เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาที่ Design Properties เนาะ Design Property ก็คือคุณสมบัติในการดีไซน์เราเลือกขึ้นมาตัวนี้นะมาที่ไฟล์ก่อนมาที่ Design Property ภาษาไทยก็ออกแบบคุณสมบัติในการออกแบบคลิกหนึ่งทีปึ้งเรียบร้อยแล้ว มาที่ไหนมาที่อันสุดท้าย มันจะมีคำว่า คอมเมนต์ตัวนี้เห็นไหมคอมเมนต์ตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้แหละ เป็นตัวที่เราสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า ไหมเนี่ย เราเอามาใช้เนี่ยพูดง่ายๆมันคือคอมเมนต์ที่เราอยากจะโน้ตหรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือโน้ตเนี่ยแหละครับว่าเราอยากจะโน้ตอะไรเข้าไปเช่นเราใช้สีส้ม สี ส้ม ไหม เราจะเขียนเป็นไหมไปเลยก็ได้ไหมของมาดีล่า รหัสไหมสีส้มจะเป็น1601สมมุตินะครับสมมุติ2สี อะไรอ่ะสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้ามิ้น ไหม ของอะไรดีสมมติไหมของ J I ของเขาใช้เป็นตัวเล็กเนาะ J I T รหัส5100อย่างนี้ มันชื่อ JIT หรือ JTI JTI สิใช่ป่ะ JTI ใช่ป่ะหรือ JIT ผมไม่มั่นใจ ใช้นานจัดจนลืมเนาะ JTI แหละนะ โอเคต่อ สี สีส้มไปละ สีเหลือง สีเหลืองคือสีตรงไหนตรงพระจันทร์ตรงนี้ใช่ไหม สี เหลือง ไหม ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ก็ได้นะใช้เป็นสีเหลืองของมาดิล่าอะไรอย่างเงี้ยสีเหลือง ไหมมาดีล่ารหัส 2313อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ สี เขียว ตอง อ่อนไหมของลา พอสใครใช้ไหมลาพอสบ้าง ผมว่าคนใช้เยอะอยู่นะไหมลาพอสเนาะ สีเขียวตองอ่อนไหมของลาพอสรหัส 4567อย่างเงี้ยครับเห็นไหม แล้วเราก็ใส่ไปเรื่อยๆของเราเราจะไปโน้ตเป็นอะไรก็ได้อย่างเช่นบอกว่า อะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะเองเงี้ย เรือใบ เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้ก็ไอตัวแพรยาวๆอย่างเงี้ยอ่ะช่างมัน อ่ะอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะโน้ตได้อย่างเช่นคำว่า ตัว H ก็คือตัวอักษรตัว H ตัวเนี้ย เนาะตัว H H ชูๆเนี่ยตัว H ตัวเนี้ยก็คือสีเขียว สีเขียว ตอง อ่อน ไหมมาดีล่าแต่ทีนี้มันเป็นสีเขียวตองอ่อนโคลาตองอ่อนกับลาพอส เพราะว่ามันเขียวคนละตัวกันอันนี้เขียวเข้มอันนี้เขียวอ่อน แต่มันใช้เขียวอ่อนเหมือนกันเขียวตองเหมือนกันเราก็อาจจะบอกว่าเป็น ไหมของตัวลาของตัวมาเดล่ารหัส อะไรอ่ะ1 2 3 4อย่างเงี้ยที่ต่างอย่างเงี้ยครับตัว A ตัว A สี แดง อ่อน ไหม ของอะไรดีของลา พอสรหัส อะไรดี5020อย่างนี้อย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดอะไร กดตกลง โชว์อย่างเงี้ยครับ ไหมมันจะ ไฟล์มันจะจดจำเอาไว้ถ้าเราก็ save สมมติที่ต่างนะผมไป save as ไว้ที่นี่ save as เท่าที่เดิมของเขาเนาะ save ชบ save ไปเลย ปึ้ง ผมปิด เนาะอันนี้งานเก่า อันนี้งานที่กำลังตีเนาะ ผมเปิดขึ้นมาโฟลเดอร์ โฟลเดอร์เมื่อกี้นี้ผมเปิดขึ้นมาใหม่ปึ้งขึ้นมาสมมติมันผ่านไป100 ปี เปิดขึ้นมาใหม่ลูกค้ากลับมาไม่ต้องถึง100 ปีที่ผมบอกก็ได้สัก3 เดือนลูกค้ากลับมา เฮียเฮียปักลายนี้ให้หน่อยข้างหลังเสื้อเหมือนเดิม ทีนี้เราจะ จดจำไม่ได้อย่างที่บอกก็เราก็มาที่ไฟล์ใช่ไหมมาที่ Design Property มาที่นี่เห็นไหมมาที่ Summary มาที่ Comment ตัวนี้เราก็จะเห็นว่าเราใช้ไหมรหัสอะไรบ้างแค่นี้เองครับเราก็สามารถรู้ทันทีว่าไหมที่เราเอามาปักตัวเนี้ยใช้ไหมยี่ห้ออะไรสีอะไรเบอร์อะไรแค่นี้เองเราก็ไม่ต้องไปนั่งจดจำไม่ต้องให้ลูกน้องมานั่งคอยถามเฮียเฮีย เฮียจำได้ไหม ว่าไอ้ตัวนี้แล้วเราก็มานั่งโมโหหงุดหงิด อีกว่าเอ้ยก็บอกให้จำมึงเป็นคนเปลี่ยนไหมเองไหมกูจำอะไรเงี้ยก็นั่งมานั่งทะเลาะกับลูกน้องอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นดังนั้น ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการทำงานเยอะๆในการที่แบบว่าเรามีงานเยอะๆมาเข้ามาที่ โรงปักของเราหรือร้านปักของเราร้านเล็กร้านใหญ่ก็เหมือนกันนะครับยิ่งร้านเล็กยิ่งสำคัญใหญ่เลยเพราะว่านานๆทีลูกค้าจะเข้ามาปักทีนึงแล้วนานๆทีลูกค้าจะกลับมาปักกับเราทีนึงดังนั้นบางทีเราก็ต้องมานั่งดูว่า จำไม่ได้เอาง่ายๆอ่ะจำไม่ได้ว่ามันใช้ไหมเบอร์อะไรแล้วบางทีเราร้านทะลึ่งใช้หลายยี่ห้อเข้าไปด้วยมันก็ยิ่งทำให้ซ้ำเติมเราเข้าไปใหญ่ว่า ปักไปแล้วสีจะเหมือนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับโอเค เนาะ เราก็สามารถที่จะจดจำในงานปักของเราได้อันนี้ลายปัก ออกมาโชว์เล่นๆอันนี้คือแบบ ปุ้งแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือแบบของลูกค้าเนาะอันนี้คือที่ตีลายส่งลูกค้าไป อย่างเงี้ยบางที เราก็สามารถที่จะทำงานได้เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะจดจำได้เป็นทริคเล็กๆดีกว่าเอาง่ายๆเป็นทริคเล็กๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะเห็นไหมลองดูอันนี้ผมมาเสริมเล่นๆเห็นไหมบางทีตัว W เนี่ยเห็นไหม ของงานจริงก็เป็นจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจักอย่างเงี้ยบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บอะไรให้มันละเอียดทุกอย่างบางทีอย่างเงี้ยมันไล่สี จากเข้มไปโทนสว่าง คำถามว่าจริงๆมันควรทำไหมมันก็ควรทำแหละแต่ด้วยความว่ามันเป็นงานปักแล้วบางทีลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ การ รายละเอียด detail อะไรมากมายรวมถึงขนาดของตัวชิ้นงานบางทีมันไล่สีได้โดยลำบากเราเลยบางทีไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะ ทำให้มันเหมือนเป็น 100% มันไม่ใช่กราฟิกมันไม่ใช่งานปริ้น มันเป็นงานปักเพราะฉะนั้นบางทีมันไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้ทุกระเบียดนิ้วหรอกบางทีเราเอาแค่คร่าวๆเอาแค่โดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพียงพอบางคนไปใส่ใจลงรายละเอียดซะ detail ซะ อลังการงานสร้างซะยิ่งใหญ่ว่ามันจะต้องเหมือนกันเป๊ะ ทุกอย่างรายละเอียดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมอย่างเงี้ยลายตกกะลายอย่างเงี้ยมันจะต้องใส่สีขาวเข้าไปด้วยนะอะไรเพื่อให้มันเกิดลายเหมือนกับเขาอะไรต่างๆลายอย่างเงี้ยเกิดความไม่คมชัดเกิดการตกกะเพื่อให้มันเกิดริ้วรอยบางทีแบบคำถามว่ามันแค่มิล2 มิลเนี่ยท่านจะไปทำยังไงให้มันเป็นลักษณะแบบนั้นได้เอาแค่มันประมาณโดยเห็นว่ามันเป็นต้นมะพร้าวเห็นว่ามันเป็นนกแค่นี้โอ้ลูกค้าก็ดีใจแล้วล่ะไม่ต้องไปอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกแล้วก็บอกลูกค้าตรงๆอะไรเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะจะได้เรียนรู้เป็นทริคเล็กๆให้จดจำว่า ทำยังไงให้เราจดจำได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมท่านใดกดถูกใจให้ผมหน่อยกดติดตามให้ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปช่วยกดให้ผมหน่อยเถอะเนาะ ผมจะได้รู้สึก มีคนสนใจผมจริงๆเอาตรงๆเลยผมก็บางทีผมก็ไม่รู้หรอกว่าท่านสนใจผมจริงๆหรือเปล่าหรืออยากจะ ดูผ่านๆอะไรเงี้ยบางทีคนทำก็รู้สึกว่า จะทำต่อดีไหมทำไปแล้วไม่มีคนสนใจทำไปก็ไม่รู้จะทำไปทำไมคอมเมนต์คุยบอกผมหน่อยก็ได้ว่าขอบคุณหรือ โอเคหรืออะไรก็ได้ทำให้ส่งสัญญาณให้ผมรู้หน่อยว่า คลิปนี้มีคุณค่าสำหรับท่านนะเนาะก็กดถูกใจกดสั่นกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหากพูดจาหรืออะไรไม่ดีหรืออะไรต่างๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ